ก็ได้เปิดการมองเห็น อ่า ทำให้ช่องสี่ช่องนะมันเขียวขึ้น ค่ะ จะไลฟ์ทุก สิบโมง สิบโมงเช้าทุกวันใช่ไหมคะค่ะ ก็เมื่อก่อนป้าป้าก็ขึ้น คิดเหมือนกันไหมคะ ก็ กินข้าวเหนียวต้องติดมือหน่อยจ้ะติด เขาบอกไลฟ์ทุกวันก็ได้แต่วันวันละสิบ สิบสี่สิบห้าสิบโมง สิบโมงเช้าทุกวันอ่าเดี๋ยวป้าจะกดถูกใจนะจะได้ตามไปถูกอ่ากด ป้าจะกดตามไปถูกนะอยากกินขนมอะไรนี่มั่งอ่าก็ยังมีเงินซื้อตรงนี้ พอได้ค่าขนม คนอ่าผู้สูง ดูเพื่อนก็ หลับถ้านอนดูนี่หลับเลยนะคะหลับเลย ต้องนั่งดู นั่งดูเพื่อน ทางนี้ก็ร้อนค่ะแต่มีลมมีลมพัด มีลมพัดเย็นๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องได้เยอะได้ เท่าเงินผู้สูงวัยก็ดีแล้ว แล้ว ขอให้ผ่านไวๆนะคะถ้ายังไม่ได้ผ่านนะ ตอนลงเวทีตอนตอนที่ลงเวที ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นค่ะเปิดการมองเห็นนะคะ สิบยี่สิบนาทีคุณสำราญนี่ยังไม่ผ่านใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณไพบูลย์จ้ะสวัสดีค่ะน้องชาย หายไปไหน เดี๋ยวให้มันซาซาลงก่อน อ่าไปนอนดูก็ ทางโน้นแดดร้อนไหมคุณจันสุดาเกิดการมองเห็นข้อข้อหนึ่งค่ะอี <laughs> ข้อหนึ่งใช่ไหมคะแล้วคุณสำราญไลฟ์กี่โมงคะเดี๋ยวป้า สิบยี่สิบนาทีไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ก็ลองดู ถ้าวันไหนเรา มีเงินเดือนเข้าน่ะวันนั้นน่ะเนาะเราคงจะดีใจน่าดูเลย เราคงจะดีใจ ข้าวเหนียว เรื่องใส่ถุงไว้ค่ะ ทำงานหนักๆก็ไม่ได้ก็ ดีแล้วเราที่เราได้ ได้ทำงานตรงนี้ เนาะ เดี๋ยวพอเรามีรายได้เข้ามาเราสัก เอออีกเดี๋ยวอีกสิบนาที เอาแค่ สามสิบนาทีก็พอ สวัสดีค่ะคุณจันสุดา ค่ะ ก็แดดร้อนเนาะเริ่มร้อนแล้ว แต่ มันจะมี พอดีเลย อ่า กิน กินข้าวกลางวัน อาหารการกินมันก็ไม่เหมือนปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันนี้อาหารการกินมันก็เยอะ สมัยก่อนก็มีอะไรก็ ต้องเอามาดูตรงเนี้ย ปังปังค่ะค่ะ คุณสุธานันท์ก็ผ่านทานข้าวเที่ยงหรือยังกันเนาะ ทานข้าวเที่ยงหรือยัง ขอบคุณค่ะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณ ไล่เปิด เหลือแต่แม่ไหมเนาะแม่ไหมก็ใกล้แล้วแม่ไหมก็วันสองวันก็คงจะผ่านแล้วแม่ไหม อ่ะก็ไปเรื่อยๆเนาะคุณ จันสุดาเราก็ถือว่าสะสมเงินแก่เอ้ยเงินแก่ <laughs> เดี๋ยวให้มันซาซาลงก่อน อ่าไปนอนดูก็ ตอนลงเวทีตอนตอนที่ลงเวที ที่แวะเข้ามา คุณจันสุดาก็อยู่ด้วยขอบคุณค่ะคุณจันสุดา สำราญบอกนะขอบคุณมากค่ะคุณสำราญ ก็ถ้าผ่านแล้วก็ มันก็ก็สบายหนึ่งเนี่ยลองทำดู สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีนะคะ ครั้งสองครั้ง ขอบคุณนะคะ ปแตง ทางโน้นแดดร้อนไหมคุณจันสุดา สิบโมงเดี๋ยวป้าให้กำลังใจเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีใครเลยเพราะว่าเขา เขา ผ่านกันไปหมดแล้วไปปลูกพริกเนาะ เก่งมากเลยอ่ะเก่งมากเก่งมาก เก่งมากๆเลยเอาแล้วทำไมไอ้ไลฟ์สดคุณไพบูลย์มันไม่เด้งมาเลยอ่ะมันเป็นเพราะเข้าไปเรื่อยๆเนาะคุณ จันสุดาเราก็ถือว่าสะสมเงินแก่เอ้ยเงินแก่ <laughs> ไหนขอดูสิ เห็นแวบๆ <coughs> ใส่เม็ดเดียวยังผิดเลย เป็นยังไงบ้างเนาะ มาทานข้าวด้วยกัน ตำแตง ทีก็ได้เขาบอก ก็ลองดู จะอ่าทำให้ช่องมันเขียวขึ้น ตำแตง ตำแตง คุณสำราญนี่ยังไม่ผ่านใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณไพบูลย์จ้ะสวัสดีค่ะน้องชาย หายไปไหน เรื่องเรียนหลานเสร็จเรียบร้อยก่อนตอนนี้วิ่งเต้นเรื่องเรียนหาที่เรียนให้หลาน